สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องเสียงแบบละเอียดเลยนะครับผม ก่อนอื่นก็จะ รีวิว sound ก่อนนะครับ เอ่อ sound ด้านบนก็ทำมาจากช่างเอกพิมพ์ซาวนะครับ ก็แค่ซาวอย่างเดียวกับระบบไฟนี่ก็หมื่นห้าพันประมาณหมื่นห้าพันก็รวมตัวนี้ด้วย นี่กล่อง ดี พี ก็ ซาวด้านล่างเป็น sub ก็ทำมาจากช่างเบียร์ ดอก sub ก็จะเป็นของ เจ บี แอล นะ เจ บี แอล ครับหนึ่งศูนย์สองสี่ อันนี้ สองร้อยห้าสิบวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ต่อดอกนะครับแล้วก็วัตต์ peak อยู่ที่พันวัตต์ต่อดอก แล้วก็ด้านบนนะครับ ก็จะใช้เป็น หกจุดห้า นิ้วหมดเลยนะครับ แล้วก็เสียงแหลมทั้งหมดสี่ดอก เสียงกลางสี่ดอก หกจุดห้า นิ้ว คู่หน้าก็จะเป็นของไอ้ ดี เอส แปด Pro อี แอล นะครับอันนี้ก็สามร้อยวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ต่อดอก วัตต์ peak อยู่ที่หก หกร้อยวัตต์ แล้วก็ เสียงกลางคู่หลังก็จะเป็นของ Orion เอ็กซ์ เอ็กซ์ หกห้าสี่ อันนี้วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ก็อยู่ที่สามร้อยห้าสิบวัตต์ ต่อดอกนะครับก็วัตต์ peak อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ ส่วนดอกแหลมนะครับก็จะเป็นของไอ Orion ซี ที ดับเบิลยู สองจุดศูนย์ Neo นะครับอันนี้ก็ร้อยวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ วัตต์ peak อยู่ที่สี่ร้อยวัตต์ต่อดอกนะครับ ส่วน แอมขับเบสก็จะใช้เป็นของไอ้ ดี เอ็ม หนึ่งหมื่น ดี นะหมื่นวัตต์ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า โอห์มนะ วัตต์แท้ก็ไม่น่าน่าน่าจะไม่กี่พันวัตต์หรอกถ้าเป็นวัตต์แท้ ก็ไอ แอมขับกลางแหลมก็จะใช้เป็นของไอ้ X สามเลสห้าร้อยนะครับ เอ่อสามร้อยห้าสิบวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ที่สองโอห์มนะ สี่ channel ก็จะมีเอ่อ super capa เอส นะครับผม ก็ห้าร้อยฟารัด ก็เยอะมากนะ อันนี้สำคัญนะเอ่อ super capa เนี่ยคือถ้าติดเครื่องเสียงจำเป็นต้องมีนะทุกคันเลยนะ เพราะมันช่วยดึงกระแสฉับพลันได้เร็วนะ กับเบสเวลาเรากระชากกับเปิดแรงๆอะไรพวกนี้ ส่วนมากไอ้ถ้าเป็นเครื่องเสียงระดับไอ้มืออาชีพนี้ เขาจะต้องเขาจะใส่หมดเลยนะอันนี้สำคัญมากนะติดเครื่องเสียงต้องมีนะจำเป็นต้องมีนะ โอ้ส่วนระบบ ดี พี แล้วก็จะเป็นของไอ้ นาคามิชิ เอ ดี เอส เค นะอันนี้ก็เข้าสี่ออกแปดนะ ก็จะมีรีโมทด้วยรีโมท เอ ซี สาม ชุดนี้ด้านหน้าก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท แล้วก็ ชุดอของ ดี เอส แปด กลางสอง คู่นี้ก็ประมาณแปด แปดถึงเก้าพันประมาณ แล้วก็ของโอเลออนตัวตัวหลังคู่หลังก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท ก็ดอกดอกแหลมก็ทั้งสี่ดอกนี้ก็ประมาณ เจ็ดแปดพันเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นเอ่อแอม แอมของ ดี เอ็ม ก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ก็จะเป็นของไอ้แล้วก็แอม เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็ประมาณหมื่นกว่าบาท ก็จะเป็นเอ่อซูเปอร์คาบา แอล เอส ก็ประมาณ สามพัน กว่าบาท ส่วนดอก sub ด้านล่างก็คู่ละประมาณ ห้าหกพันนะประมาณนี้ ส่วน sub ก็ทำมาด้านล่าง หกพัน กับช่างเบียร์ส่วนด้านบนก็ เก้าพันห้าร้อย ก็บวกเดินสายระบบไฟก็ประมาณหมื่น หมื่นห้า รวมๆแล้วก็ประมาณ แปดหมื่น เก้าหมื่นกว่าบาทประมาณนี้นะ